เป็นนกเปกนนกบปกนกเป็นนกอะไรเป็นนกใช่ไหมนนกเป็นอะไรนะฮะให้ดูหุ่นเล่หุ่เล่หุนเลฮะหุ่นลาห่าหลาเฮหุ่เล่หุ่นเล่หุนเลเฮฮะุ่นลาหนลาหุ่ลาฮนกบกนกเป็นนกก